การที่ผู้ป่วยเข้าไปใช้บริการหน่วยบริการยากลำบากแบบนี้แหละครับทำให้เกิดคำถามนะครับคุณรุ่งโรจน์ว่าบัตรทองมันจะล่มหรือไม่ล่มแต่หลังจากนี้คงต้องมาดูว่ามันจะล่มจริงหรือไม่ถ้าจะล่มเพราะเหตุอะไรนะครับ
ครับซึ่งจริงๆแล้วในการประชุมในการหารือนี่มีข้อเสนออะไรกันบ้างฮะ
ข้อเสนออย่างแรกคือการเพิ่มเงินครับเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยเงินอาจจะไม่พอเงินไม่พอก็เลยไม่มีไปจ่ายหน่วยบริการอย่างอาจารย์สนั่นวิสุทธิศักดิ์ชัยซึ่งเป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลศิริราชก็บอกในเวทีว่าผมถามประชาชนว่าถ้ามีหน่วยบริการในระบบบัตรทองเนี่ยให้บริการไปแล้วไม่ได้เงินเลยอันนี้คิดว่ายุติธรรมหรือไม่อันนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับทั้งคลินิกและก็โรงพยาบาลใหญ่เลยนะครับเราจะเห็นปัญหาซับซ้อนในการเบิกจ่ายว่ารักษาคนไปเท่านี้แต่สปสช.จ่ายมาไม่ถึงครึ่งแบบนี้อาจจะไม่ยุติธรรมอาจารย์ก็เลยตั้งคำถามแบบนี้ลองไปฟังอาจารย์บอกบนเวทีชัดๆกันอีกทีครับว่ามีปัญหาอย่างไรครับ
แน่นอน ครับ ครับ
ผมถามประชาชนอย่างนี้ครับ ถ้ามีหน่วยบริการในระบบหลักประกันสุขภาพ ให้บริการไปแล้วไม่ได้เงินเลย ท่านคิดว่าอย่างไร ตอบในใจนะครับตอบในใจ ไม่ต้องตอบเป็นคำพูด มันยุติธรรมไหมครับหน่วยบริการให้บริการไปแล้วไม่ได้เงินเลย หนักกว่านั้น ต้องหาเงินมาคืนด้วย ท่านว่ามันยุติธรรมไหมครับ เงินเหมาจ่ายรายหัวเพิ่มให้ 2-3% แต่ค่าแรงเพิ่มขึ้นปีละ 5% ครับต้องถูกหักคืนสำนักงบผ่านสปสช. นั่น คือปัญหาที่อยากให้ได้ยิน
ถ้าพูดถึงเรื่องเงินก็เป็นยากลำบากแล้วครับว่าเงินอาจจะมีไม่พอตอนนี้แต่ว่าสิ่งที่อีกความเห็นหนึ่งที่อาจจะน่าสนใจเหมือนกันก็คือว่าปัญหามีอยู่เห็นเยอะมากเลยครับคุณหมอสุพัฒน์นี่เป็นตัวแทนจากชมรมแพทย์ชนบทแต่ว่าปัญหาทั้งหมดเนี่ยจะโทษบัตรทองว่าไม่มีเงินเนี่ยอาจจะไม่ถูกต้องสักทีเดียวนักอาจจะเป็นที่เรื่องของปัญหาระบบสุขภาพด้วยเพราะถ้าระบบสุขภาพดีหมายความว่าคลินิกส่งต่อมีโรงพยาบาลที่ส่งต่อที่ต้นทุนไม่สูงมากเนี่ยระบบสุขภาพแบบนี้เนี่ยมันอาจจะทำให้เราลดต้นทุนค่าใช้จ่ายในเรื่องของสุขภาพไปได้มากเลยทีเดียวลองไปฟังคุณหมอสุพัฒน์ให้ความเห็นครับ
ครับ ครับ
แต่การพัฒนาทิศทางพัฒนาประเทศเรามันไม่ใช่ primary care ไม่ถูกส่งเสริมโรงพยาบาลชุมชน ถ้าพูดตรงๆก็ไม่ถูกส่งเสริมเหมือนกันครับส่งเสริม โรงพยาบาลจังหวัดมากกว่าจริงแล้วเนาะเพราะว่าต้นทุนการก่อสร้างต้นทุนบุคลากรทั้งหมดไปอยู่ที่โรงพยาบาลจังหวัดไปโป่งที่นั่น งั้นจริงๆผมคิดว่าหัวใจคือ ต้องกลับไปทบทวนระบบสุขภาพจะมาวิจารณ์สปสช.และให้เขาดิ้นรนกับเราตรงนี้มันไปไม่รอดหรอกเพราะว่าสปสช.คงทำได้ขอเงินเพิ่มขอไปขอมาก็มาจัดการระบบการเงินซึ่งสุดท้ายขอเท่าไหร่ก็ไม่พอครับเพราะเรื่องสุขภาพเนี่ยนีดและความต้องการเนี่ยสูง
จริงๆปัญหาเรื่องเงินไม่พอมีตั้งแต่วันแรกที่เกิดระบบบัตรทองแล้วนะครับ